อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จาก เฟซบุ๊ก เรื่องดีๆ มีข้อคิด บทความโดยนายแพทย์พรเทพ ศิริวนารังสรรค์ เรื่องเป็นผู้ให้มีความสุขกว่าเป็นผู้รับ ลูกของเพื่อนคนหนึ่ง เรียนจบมหาวิทยาลัยมาได้ครึ่งปีแล้ว ยังไม่ยอมไปหางานทำ เอาแต่หมกตัวอยู่กับบ้าน กลางวันนอน กลางคืนเล่นอินเทอร์เน็ต ก่อนหน้านี้ลูกของเพื่อนคนนี้ได้ขอเงินพ่อแม่ไปทัศนศึกษาที่อเมริกา เพื่อนจึงมาถามผมว่าควรจะให้เขาไปดีไหม ผมมองผมสีขาวโพลนของเพื่อนแล้วพูดว่า หากนายหวังดีต่อลูกจริง ก็ให้ลูกนายไป แต่อย่าให้เงินเขา แล้วผมก็คิดถึงเรื่องของน้องเขยของผม เขาเป็นชาวอเมริกัน อยากเป็นกะลาสีเรือมาตั้งแต่เด็ก อยากจะเผชิญโลกกว้าง อยากจะลองเที่ยวรอบโลกแล้วค่อยกลับมาเรียนหนังสือ แม้พ่อของเขาจะเป็นหมอ ฐานะครอบครัวก็ดี แต่พ่อแม่กลับไม่ได้ให้เงินเขา และตัวเขาเองก็ไม่ได้ขอเงินจากทางบ้านด้วยเช่นกัน พอจบชั้นมัธยมปลายเขาก็ไป阿拉สก้า ทำงานตัดไม้เพื่อเก็บเงิน เนื่องจากที่阿拉สก้านั้นกลางวันยาวนานกลางคืนสั้น กว่าพระอาทิตย์จะตกก็เป็นเวลาเที่ยงคืน และตีสามพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว หากเขาทำงาน สิบหก ชั่วโมงในหนึ่งวัน เงินค่าจ้างตัดไม้แค่หนึ่งฤดูกาล ก็ทำให้เขาสามารถเที่ยวรอบโลกได้สามฤดูกาล เขาเดินทางท่องเที่ยวไปรอบโลกเป็นเวลาสองปี จึงค่อยกลับมาเรียนมหาวิทยาลัย เขาเลือกเรียนคณะที่ตัวเองชอบ และครุ่นคิดเลือกสรรอย่างรอบคอบแล้ว ดังนั้นเขาจึงเก็บหน่วยกิตของสี่ปีได้ครบภายในเวลาเพียงสามปี แล้วออกมาทำงาน การงานของเขาดำเนินไปอย่างราบรื่น ก้าวหน้ารวดเร็วมาก จนได้เป็นหัวหน้าวิศวกร มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ผมฟัง เขาบอกว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาทั้งชีวิตเลยทีเดียว ตอนที่เขาทำงานอยู่ใน阿拉สก้า ขณะที่เขากับเพื่อนคนหนึ่งอยู่บนภูเขา ก็ได้ยินเสียงหมาป่าครางโหยหวน เขาสองคนจึงออกค้นหาไปทั่วบริเวณด้วยความตกใจ สุดท้ายไปเจอแม่หมาป่าตัวหนึ่งถูกกับดักสัตว์หนีบขา และกำลังร้องครวญครางโหยหวนอยู่ เขาเห็นกับดักสัตว์หน้าตาประหลาดนั้นปุ๊บก็ทราบทันทีว่าเป็นของคนงานเฒ่าคนหนึ่ง ที่มักดักจับสัตว์เป็นงานอดิเรก เพื่อจะนำหนังสัตว์ไปขายเสริมรายได้ แต่คนงานเฒ่าคนนี้เพิ่งจะถูกเฮลิคอปเตอร์พาไปส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนด้วยอาการโรคหัวใจ ดังนั้นแม่หมาป่าตัวนี้จึงมีโอกาสอดตายเพราะไม่มีใครมาช่วยจัดการ เขาคิดจะปล่อยแม่หมาป่า แต่แม่หมาป่าดุมากจนไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆได้เลย เขายังเห็นด้วยว่าแม่หมาป่ามีน้ำนมหยดจากเต้านม แสดงว่ามีลูกอ่อนรออยู่ในรัง ดังนั้นเขากับเพื่อนจึงพยายามค้นหารังหมาป่าอย่างสุดความสามารถ และหาพบได้ในที่สุด จากนั้นจึงอุ้มลูกหมาป่าทั้งสี่ตัวมาที่แม่หมาป่าเพื่อให้มันป้อนนมลูกเอง ลูกมันจะได้ไม่อดตาย พวกเขาแบ่งเสบียงให้แม่หมาป่า มันจะได้รอดชีวิตต่อไป กลางคืนยังต้องตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆ เพื่อจะได้ช่วยคุ้มครองพวกมันได้ เพราะแม่หมาป่าโดนกับดักหนีบไว้ จึงป้องกันตัวเองไม่ได้ จนถึงวันที่ห้า ตอนที่เขาไปป้อนอาหาร พบว่าหางของแม่หมาป่ากระดิกเบาๆ จึงทราบว่าเริ่มได้รับความไว้วางใจจากแม่หมาป่าแล้ว ผ่านไปอีกสามวัน แม่หมาป่าถึงได้ยอมให้เขาเข้าใกล้ เพื่อจะได้ปลดกับดักสัตว์ออกให้ หลังจากแม่หมาป่าเป็นอิสระก็เลียมือของเขา ยอมให้เขาใส่ยารักษาแผลที่ขาให้ แล้วค่อยพาลูกๆจากไป ระหว่างเดินจากไปยังหันกลับมามองพวกเขาอยู่หลายครั้ง เขานั่งอยู่บนหินก้อนใหญ่แล้วคิดว่า หากมนุษย์สามารถทำให้สัตว์ป่าที่ดุร้ายเลียมือตัวเองและกลายเป็นเพื่อนกันได้ แล้วจะไม่สามารถทำให้มนุษย์ด้วยกันวางอาวุธลงแล้วยอมเป็นเพื่อนด้วยได้เชียวหรือ เขาตัดสินใจว่านับจากนี้ไปจะแสดงความเป็นมิตรแก่คนอื่นก่อน เพราะเขาได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้แล้วว่าต้องแสดงความจริงใจของเราเองก่อน อีกฝ่ายจึงจะยอมแสดงความจริงใจตอบ เขายังพูดล้อเล่นว่าหากไม่เป็นเช่นนี้แล้วก็อีกฝ่ายก็คงเทียบไม่ได้กระทั่งเดรัจฉานแล้ว ดังนั้นเวลาทำงานในบริษัท เขาจึงมักปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ เขาจะสมมุติก่อนว่าคนอื่นนั้นมีเจตนาดี แล้วค่อยไปคิดหาเหตุผลในพฤติกรรมของคนคนนั้น เขามักช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ถือสาหาความเรื่องเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงได้เลื่อนตำแหน่งทุกปีและก้าวหน้าเร็วมาก ที่สำคัญที่สุดคือเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวัน คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นนั้นมักมีความสุขกว่าคนที่ได้รับความช่วยเหลือมาก แม้เขาจะไม่รู้มาก่อนว่าคนจีนมีคำกล่าวไว้ว่า เป็นผู้ให้มีความสุขกว่าเป็นผู้รับ แต่ชีวิตของเขาได้ยืนยันความจริงของประโยคนี้แล้ว เขาบอกผมว่าเขารู้สึกขอบคุณประสบการณ์ใน阿拉สก้าอย่างมาก เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อเขาไปชั่วชีวิต ซึ่งก็จริง มีเพียงสิ่งที่ตัวเราปรารถนาเท่านั้นที่เราจะทนุถนอม มีเพียงลูกพลับที่เคยผ่านน้ำแข็งมาแล้วเท่านั้นจึงจะมีรสหวาน คนก็เช่นกันต้องผ่านการฝึกฝนขัดเกลาจึงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์ หากคนคนหนึ่งเรียนจนจบมหาวิทยาลัยแล้วยังไม่รู้อีกว่าตัวเองอยากจะทำอะไร ก็สมควรจะส่งเข้าไปฝึกฝนขัดเกลาตัวเองในโลกภายนอกเสียบ้าง แล้วอย่าให้เงินเขา ให้เขาหาเงินเลี้ยงปากท้องเอง ให้โอกาสเข้าไปแสวงหาตัวตนของตัวเองและสัมผัสกับชีวิต เชื่อว่าเขาย่อมได้พบกับประสบการณ์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างแท้จริง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์